นี่ค่ะ นะคะ ก่อนเนาะในกระทะเนี่ยแหละเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปใส่ในหม้ออีกทีหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ให้เหลืองนิดๆเนาะเหลืองนิดๆนะคะ หอมๆนะคะ ผัดกับสามเกลอนะคะ ผัดเครื่องสามเกลอ สามเกลอก็กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำ เลยนะคะใส่หมูสามชั้นไปเลยค่ะ ใส่ลงไปผัดเลยนะคะใส่หมูสามชั้นลงไปผัดเลย นี่นะคะ ค่ะนะคะอันนี้เราจะผัดเครื่องสามเกลอก่อนนะคะนี่ผัดเครื่องสามเกลอนะคะ ผัดเครื่องสามเกลอให้หอมก่อนนะคะนี่ค่ะ ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดแล้วเดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวให้หมูสามชั้นมัน มันนิดมันไอ้นี่หน่อยเนาะมันเปื่อยหน่อยเนาะ ผัดหมูให้ให้ก่อนให้มันหอมๆเนาะหอมๆ ผัดหมูให้ให้ก่อนให้มันหอมๆเนาะหอมๆก่อนเนาะในกระทะเนี่ยแหละเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปใส่ในหม้ออีกทีหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ต้มหมู สามชั้นกับหน่อไม้เลยนะคะใส่หมูสามชั้นไปเลยค่ะ ใส่ลงไปผัดเลยนะคะใส่หมูสามชั้นลงไปผัดเลย สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำต้ม หน่อไม้หมูสามชั้นนะคะต้มหมูหน่อไม้หมูสามเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำ หอมๆนะคะ ผัดกับสามเกลอนะคะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบก่อน นี่ค่ะ นะคะ สามเกลอนะคะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบก่อน ลงไปนะคะเติมน้ำลงไปเนาะหอมแล้ว เติมน้ำลงไปเลย หอมแล้วทีนี้เราก็จะเอาหมูสามชั้นใส่ลงไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำ เติมน้ำ แล้วก็จะเคี่ยวหมูไปสักพักหนึ่งก่อนเลยนะคะใส่หมูสามชั้นไปเลยค่ะ ใส่ลงไปผัดเลยนะคะใส่หมูสามชั้นลงไปผัดเลย เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำ สามเกลอนะคะค่ะ ก็จะเคี่ยวหมูสักแป๊บนึงให้หมูเขายุ่ยหน่อยนึงนะแล้วค่อยเอาไปใส่ในหม้อนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็โอเคนะ นิดนึงก็เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำ เติมน้ำ แล้วก็จะเคี่ยวหมูไปสักพักหนึ่งก่อนนี่ค่ะอันนี้หน่อไม้เราเตรียมไว้แล้วเราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่หน่อไม้เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เรารอให้หมูเคี่ยวหมูให้มันยุ่ยๆนี่นะคะ ต้มหมู สามชั้นกับหน่อไม้ค่ะ สามเกลอเราเป็นพริกไทยดำนะคะพริกไทยดำเนาะ พริกไทยดำนะคะหอมแล้วหอมแล้วนะคะนี่ค่ะอันนี้หน่อไม้เราเตรียมไว้แล้วเราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่หน่อไม้เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เรารอให้หมูเคี่ยวหมูให้มันยุ่ยๆนะคะคลิปนี้ก็ขอจบก่อน สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำต้ม หน่อไม้หมูสามชั้นนะคะต้มหมูหน่อไม้หมูสามชั้นเขานุ่มหน่อยเนาะให้นุ่มหน่อยเราค่อยไปเคี่ยวในหม้อ หม้อหน่อไม้อีกครั้งหนึ่งเนาะ หน่อไม้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ผัดหมูให้ก่อนให้มันหอมๆเนาะหอมๆให้หน่อหวานนะคะนี่ค่ะ หน่อไม้หน่อหวานนะคะ นี่ค่ะ ค่ะนะคะอันนี้เราจะผัดเอ่อเครื่องสามเกลอก่อนนะคะนี่ผัดเครื่องสามเกลอนะคะ ผัดเครื่องสามเกลอให้หอมก่อนนะคะนี่ค่ะหอมๆนะคะ ผัดกับสามเกลอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำ ไปนิ่มนะคะ อ๋อ แห้งเขาก็จะได้นิ่มเลยนะคะ ใส่หมูสามชั้นไปเลยค่ะ ใส่ลงไปผัดเลยนะคะ ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดเลย เราจะต้ม หมูสามชั้นกับหน่อไม้เนาะ หน่อไม้หอมนะคะ ผัดกับสามเกลอนะคะ หอมแล้วทีนี้เราก็จะเอาหมูสามชั้นใส่ลงไป ให้หน่อหวานนะคะนี่ค่ะ หน่อไม้หน่อหวานนะคะ นี่ค่ะ ให้เหลืองนิดๆเนาะเหลืองนิดๆนะคะ ให้หน่อหวานนะคะนี่ค่ะ หน่อไม้หน่อหวานนะคะ นี่ค่ะ นะคะต้มจืดเนาะเป็นต้มจืดนะคะ ต้มจืดนะคะนี่ค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็ใส่เติมน้ำไปนิ่มนะคะ อ๋อ แห้งเขาก็จะได้นิ่ม ให้เหลืองนิดๆเนาะเหลืองนิดๆนะคะ ผัดเครื่องสามเกลอ สามเกลอก็กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะเนาะ ค่ะ ก็จะเคี่ยวหมูสักแป๊บนึงให้หมูเขายุ่ยหน่อยนึงนะแล้วค่อยเอาไปใส่ในหม้อนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็โอเคนะหอมๆนะคะ ผัดกับสามเกลอนะคะ เลยนะคะใส่หมูสามชั้นไปเลยค่ะ ใส่ลงไปผัดเลยนะคะใส่หมูสามชั้นลงไปผัดเลย นี่ค่ะอันนี้หน่อไม้เราเตรียมไว้แล้วเราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่หน่อไม้เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เรารอให้หมูเคี่ยวหมูให้มันยุ่ยๆ กุ้งแห้งลงไปด้วยนะคะกุ้งแห้งจะได้หอมๆเนาะ ใส่กุ้งแห้งด้วยนะเราจะต้ม หมูสามชั้นกับหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ นี่นะคะ ต้มหมู สามชั้นกับหน่อไม้ให้นิ่มนะคะ อ๋อ แห้งเขาก็จะได้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำ เติมน้ำ แล้วก็จะเคี่ยวหมูไปสักพักหนึ่งก่อนนิ่มนะคะ